เอาละครับวันนี้ Sawada Channel ขอภูมิใจนำเสนอคลิปสุดท้ายของช่องนี้ <laughs> วันนี้เรามาเล่นเกม spellbreak กับคุณสไปซ์นะครับผมเป็นเกมแนว Battle Royale แบบใช้เวทมนต์เลย หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกกันแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมดู gameplay กันเลย Let's go เกมอะไรของมันเนี่ย
เกมเหี้ยอะไรกูไม่รู้อะ
<laughs>
แต่น่าจะมันแน่อะเพราะว่าไม่เคยเล่นเลยไอ้เหี้ย ไปกด ready เว้ยกด ready เว้ย
กด ready เหรอ
เออตรง ready มันจะมีให้เลือกธาตุ
เฮ้ย อ๋อ นี่กูจอมเวทมังกรเพลิงนัตสึเว้ย อีกเนลอ่ะ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเลยอ่ะเหี้ยมันห้าอ๋อมันเลือกที่ลงไงเพื่อนเลือกตรงไหนเพื่อน
ไม่รู้ไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเราลงตรงไหนมันคลิกยังไงอ่ะนี่ที่กู mark ที่กู mark เลยที่กู mark เลย
ไหนทำแล้วมันห่อยังไง มันห่อยังไงอ่ะ
ลงมาแล้วเราลงมาแล้ว
นี่ไง confirm เอา
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้โอ้ confirm โฮดินอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพลังแสงอ่ะ
แล้วทำไมกูตกที่อื่นน่ะทำไมกูตกที่อื่นน่ะ เอ้าทำไมกูตกนอกเมืองอ่ะ
เก็บของเก็บของ
จอมเวทมังกรเพลิงมาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ถุงมือ
นี่อะไรอ่ะนี่คือโล่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเก็บถุงมือมันเก็บอ่ะมันเก็บได้อ่ะเพื่อนมาเก็บ
นี่เหรอ เก็บยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็นมันเก็บได้เลยเนี่ย
อุ้ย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  อุ้ยปืนลั่นปืนลั่น
มันโดนกันเองไอ้เหี้ย เรื่องนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีคนมามีคนมา
อุ้ยมีของมาเต็มเลย
มีคนมามีคนมา เฮ้ยนักสือ
มีรู้ที่แบบเอาว่าล่ะ
เอาเด้ จอมเวทมังกรเพลิง
มาดีแบบว่านี่เฮ้ยมันหนีมันหนี
จอมเวทมังกรเพลิงตายนี่กดตัว
มันแตกมันแตก
F นี่กดตัว F ปิดผนึก ดูดพลัง โง่
อือ วายโง่
ทำไง
ไม่รู้ลุยต่อ
เอ้ยทำไมกูได้อะไรมาไม่รู้เพื่อน
ได้อะไรมาวะ
อันนี้อะไรอะถุงมือเหล็ก ถุงมืออันนี้คืออะไรอ๋อมันเป็นไฟเอ้า
อุ้ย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 เหี้ย
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยตกใจ
ไปเว้ย
แล้วอุ้ยอะไรอะ
อีสัตว์พุ่ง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 
เอาตกใจ
เฮ้ยเราเข้าวงเถอะเพื่อน
ถ้าทางไหนอะทำยังไงอะไม่รู้อะ
วงไปทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้นี่วงอยู่ทาง
โอเค เฮ้ยฉันเหาะเหินเดินอากาศได้
เฮ้ยนี่มันถุงมือสายฟ้าเนี่ยใครใช้นะ
ถุงมือหนังฟ้า ตะกี้ทิ้งไว้เสียงอะไรวะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นได้อะทำได้ยังไงอะทำได้ไงอะ
นี่ บินบิน ไม่รู้อ่ะกูได้ถุงมือมาสองอันแล้วมันเหมือนผสานธาตุกันมั้ง ไปตรงนี้
ดู เฮ้ยไปคนไปคนจอมเวทมังกรเพลิง
ไหนไหนไหน
นี่จอมเวทมังกรเพลิง มันเหาะมาแล้วมันเหาะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คาถาดิน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย
เอาปะล่ะ
ไม่โดนเลยคาถาดิน
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
คาถาดินคาถาดินเออมันตายยังวะ
เอาปะล่ะ
มันตายยัง
ไม่รู้ว่ะตายแล้ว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 
โอเค นั่นอะไรอยู่บนยอดหน้าผาวะ
อะไรวะ
น่ะบนยอดหน้าผานั่นคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยทุกอย่างมันดูง่ายดายหมดเลยวะ
โอ้มันไม่มี เออ
เหมือนเราเป็นจอมเวทในตำนานเลยวะ
เดี๋ยวกูจะพามึงให้ได้ที่หนึ่งนะ
ไปอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กูปล่อยพลังแต่ตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นไหนอ่ะ
ไม่คือเลือดมันลดทำยังไงอะทำไมไม่เห็นมีเกาะเลยอะ
คือเกาะตัวมึงมันมึงเห็นตรงข้างล่างขวาป่ะมันมีอะไรให้กดไหมตรงเลขหนึ่งเลขสองอะไรอย่างเงี้ย
เอาไม่มีเลยครับ
อ๋องั้นมันไม่มียา
เอาจริงเหรอ
อะไรไปทางนั้นอะต้องไปหา
โอ้โห
เออ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยโอ้โหตัวกู teleport ได้
อุ้ย
teleport ได้
กดชิปใช่ป่ะกดชิปป่ะ
ใช่ใช่เป็น teleport
ของกูเป็นบินอะ
ไปบินอะ
เฮ้ยข้างล่างมีคำพงคัมภีร์เลยเนี่ยเก็บให้หมดเลยอ่ะ
<laughs> ปูพงศิษฐ์อะ
มันนับเกรดตัวเองไป
อ๋อเหรอเก็บของซ้ำๆอ่ะนะ
คัมภีร์อะ
คัมภีร์เหรอ
แต่ถ้าเกิดพวกถุงมืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเปลี่ยนท่านี่เกาะอันนี้เกาะเพื่อนอันนี้เกาะใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ว่ะอันนี้มันเป็นรูนเว้ย
รูนเหรอ
รูนบินมั้งอันเนี้ยรูนบินเอาไว้บินนะ
อ๋อ เฮ้ยแล้วกูไปเก็บอะไรมาเนี่ย
อันนี้รูน
เฮ้ยอะไรอะ feather เป็นปีกเหรอ
ปีกก็เหมือนกูเด็ปีกก็ไว้บินอะเหมือนกูอะปีก
เฮ้ยเป็นลองอาจจะเหาะได้ก็ได้นะบางทีอะอยากได้จังเลย ดูลองสิ
เปลี่ยนมาใช้ไปเปลี่ยนมา
เฮ้ยอะไรไม่รู้มันหมุนตัว ไม่ใช่มันเป็นหมุนตัวเพื่อนมันเป็นลอยขึ้นอากาศหมุนตัว
เหรอ
เออมันไม่เฟี้ยวเลย ดูไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่วะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มานี่มา
ไอตัวกูเป็นอะไรไม่รู้อะมันเป็นแบบอะไรไม่รู้อะเอ้าย้อนเวลากลับมาที่เดิม
อุ้ยอะไร อุ้ยเอาตัวมึงไปไหนอะเอ้า
ย้อนเวลากลับมาที่เดิมเว้ย skill แบบย้อนเวลา
อุ้ยอย่างเท่
เฮ้ยย้อนเวลาว่ะ
ไปเว้ย
แล้วทำเพื่ออะไรวะ อ๋ออารมณ์เหมือน Overwatch ป่ะผู้หญิงอะชื่ออะไรนะ
อาจจะแบบ เออเข้าไปหยอกหรือเปล่าเข้าไปแบบเข้าไปเปิดอะไรเงี้ยนะ
เออเข้าไปหมาหยอกไก่อะอ๋อนี่ไงกดตัว Z เพิ่มเกาะกดเลข2เพิ่มเลือด
อุ้ยไอ้เหี้ยเข้ามา
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อเออ
เห็นแล้ว บินมา แล้ว มาดิ กูโดนไฟฟ้า
จอมเวทมังกรเพลิง
มึงตาย ไม่มีคำว่ารอดหรอกครับถ้ามาเจอ ก็
อ๋อไงล่ะไปนั่นคืออะไรก้อนๆอ่ะดูดิ
ไม่รู้อ่ะลองไปต้องลองเข้าไปดูอ่ะ
อ้าวคุณยังไม่มีปีกเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ๋อเหาะมาเหรอ
อะไรอ่ะ อุ้ยมันเป็นกล่องใหญ่สุดเว้ยเนี่ยเป็นกล่องในตำนาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเป็นกล่องทองเพื่อนตรงเนี้ย
กล่องในตำนานเลยเหรอ airdrop เหรอ
เออเป็นเหมือนดอกกล่องแบบกล่องทองมีข้างบนอีกมีข้างบนอีกกูพาไปเก็บ
โอ้ โห ไหนอะ
นี่เดี๋ยวนี้มีของทองออกมา
โอ
นี่
้
อุ้ยแต่ skill ย้อนเวลามึงเป็น skill สีทองนะเพื่อน
ใช่เหรอ
เออ skill regen อะย้อนเวลา
เอาเก็บไปดิ แล้วไหนอะตรงไหนอีกอะแล้วไปตรงนู้นคืออะไรเหลืองๆเห็นปะแผ่นเหลืองๆในแผนที่เห็นปะคืออะไร
ฝั่งนี้ เป็นที่กู mark
อ๋อ
เอ้ามันหายไปแล้วเหี้ยเมื่อกี้ยังมีสีทอง
เออมันมี ก้อนๆอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรใครปาอะไรมาวะ ไปมีคนปาเนี่ยข้างบนไม่รู้ไป ทิศเอ็นอะ
ลุยลุยลุย
ไหนอะ
ไม่รู้ว่าขึ้นไปดูก่อน
วู้นี่
ไหนไหนไหน
ถล่มถล่มถล่ม
มาดิสัส
เออจอมเวทมังกรเพลิง
มาดิ
เออล่วงล่วงล่วง
มาดิแตก มีข้างหน้ากูมี
ฮะมีอะไร
หน้ากูมีคน
กำลังไปกำลังมาหาแล้ว
คน
มันแตกแล้ว
แตก
เอาเอา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
ที่หนึ่งเฉยเอ้า
เอา
อีหยังวะ เอ้า
เอา
เอ้า
ไม่รู้ตัวเลย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันง่ายงั้นเลยเหรอนี่เราง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเรามันเป็นเทพแห่งจอมเวทวะ
นี่มันคือจอมเวทในตำนานชัดๆเลยว่ะ
เออ ที่มันจอมเวทในตำนาน
<laughs> ดูดิเราฆ่าไป5 คนเลยทีมเราอะ เป็นไงเพื่อนหลังจากเล่นเกมนี้พวกเราดูเทพมากไหม
เออเรามันเป็นมหาจอมเวทว่ะ
<laughs>
เออเป็นแบบพวก จอมเวทในตำนานอ่ะ
จอมเวทในตำนานอะ
เออ
Legendary of the Igneel Natsu อะ
อืม
และซาสึเกะ
มันเป็นแบบมหาจอมเวท
ซาสึเกะกับนัตสึอะร่วมมือกัน
ใช่
ผมเห็นคนดูคอมเมนต์ว่ารออยู่
โอ้รออยู่ตั้งแต่กี่เดือนมาแล้วอ่ะ
<laughs> คอมเมนต์ว่ารออยู่อะแบบว่า อีกไม่กี่วันผมจะเตรียมตัวไปเข้าค่ายทหารนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาเล่นเกมกับคุณสไปซ์นะครับนานๆเจอเพื่อนทีเลยบอกตรงว่าโหสนุกมาก วันนี้ก็คงต้อง ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะรู้สึกเศร้าๆบ้างแต่ว่า ผมขอแถลงและบอกแล้วกันนะครับว่า ตอนนี้ Sawada Channel ของเราจะทำการลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป 1 พฤศจิกายนนี้ผมต้องเข้าค่ายทหารไปเป็นทหารเกณฑ์แล้ว สักวันหนึ่งผมคงกลับมานะครับ และวันนั้นผมจะกลับมาลงคลิป นี่คงไม่ใช่การลาจากอย่างถาวรหรอกนะ ไว้สักวันหนึ่ง เรามาเจอกันใหม่เนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไปละ เจอกัน บิริบิริ